มีความสุขได้ง่ายๆ แค่เข้าใจคุณสมบัติของความสุขครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าความสุขเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งการที่เราเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้พวกเราสามารถมีความสุขกันได้ง่ายๆในทุกๆวันอย่างแน่นอน ไปฟังกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ReadLabsPodcast นะครับ Podcast ที่เชื่อว่าหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยจะให้อะไรกับพวกเราแต่ละคนออกไปทดลองใช้แล้วก็ได้บทเรียนกลับมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังไม่เหมือนกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนาะจริงๆเรื่องความสุขเนี่ยหรือว่าหนังสือที่เธมส์จะมาเอามาเล่าให้ฟังนะครับ มาจากหนังสือที่มีชื่อว่าสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิด3สุขนะครับ The Three Happiness นะครับก็ เขียนโดยคุณชิออนคาบาซาวะเนาะจากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นั่นเองนะครับก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับทฤษฎีของความสุข3ระดับนะครับซึ่งเดี๋ยวเธมจะเล่าให้ฟังต่อไปเนาะว่าไอ้3ระดับที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ จะคุยกันต่อว่าเฮ้ยแล้วเมื่อเรารู้ว่าความสุขมี3ระดับแบบเนี้ยแล้วมันมีคุณสมบัติอะไรอย่างไงนะครับที่เมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขกับชีวิตของเราเนี่ยได้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันไปทีละ เรื่องนะครับเทมคงไม่ได้ลงในรายละเอียดทั้งหมดให้ฟังเหมือนเดิมเนาะอาจจะหยิบยกมาแค่บางบทเท่านั้นนะครับที่รู้สึกว่าเป็นบทที่อยากให้ทุกคนได้อ่านกันนะแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปกันดูนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับจริงๆแล้ว ต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราพูดถึงความสุขกันนะครับบางทีเนี่ยมันพูดยากนะว่าความสุขมันหมายถึงอะไรนะครับแล้วก็มันมีความสุขถึงว่ามันมีความสุขจากเรื่องมากมายในชีวิตเต็มไปหมดเลยนะฮะซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าไอเวลาเรารู้สึกมีความสุขเราเนี่ยภายในร่างกายของเราอะมันมีกระบวนการนะมี พวก เขาเรียกอะไรอะ สารเคมีต่างๆในสมองเงี้ยครับ อะไรออกมาบ้าง นะครับซึ่งวันนี้คุณนายแพทย์คนนี้ครับคุณชิโอนคาบาซาวะเนี่ยนะครับเขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงความสุขนะครับมันมีสารต่างๆเนี่ยออกมาเต็มไปหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าถ้าจะให้เขาเลือกออกมาสักตัวที่มันโดดเด่นโดดเด่นแล้วก็ทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ชนิดด้วยกันทุกคน นะทุกคนลองจินตนาการภาพตามเทปนะครับว่า มีพีระมิดนะนึกถึงภาพพีระมิดอยู่อันหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วพีระมิดนั้นนะมีอยู่3ขั้นทุกคน ขั้นล่างสุดนะครับฐานของพีระมิดเนี่ยเป็นสิ่งที่มันมีความเป็นรากฐานที่ใหญ่ถูกไหมมีขนาดที่ใหญ่มีความมั่นคงมากนะครับฐานด้านล่างสุดของพีระมิดเนี่ย คุณ ชิออนคาบาซาวะเนี่ยเขาเรียก ความสุขตัวนี้ว่าความสุขจากแบบเซโรโทนินนะครับก็คือสารเคมีเซโรโทนินนี่แหละนะซึ่งสารเคมีเซโรโทนินเนี่ยนะครับมันจะหลั่งออกมาเมื่อเรารู้สึกว่าเรามีสุขภาพกายใจที่ดีทุกคนได้ออกกำลังกายได้ออกไป สัมผัสกับแสงอาทิตย์นะครับได้สูดลมหายสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เดินเล่นมีความผ่อนคลายสบายใจอยู่ในสวนอะไรแบบนี้อันนี้คือความสุขแบบเซโรโทนินทุกคนซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดของมนุษย์เลยนะครับคือการที่เราจะก้าวเข้าสู่ความสุขในระดับอื่นๆถัดๆไปได้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือคุณจะต้องมีความสุขในเรื่องของสุขภาพที่ดีซะก่อนถูกไหมฮะทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่าถ้าเรามีสุขภาพที่ไม่ดีเนี่ยวันนั้นก็จะทำให้เราไม่สามารถทำอะไรได้อย่างเต็มที่แล้วก็เผลอๆเนี่ยมีความ สุขภาพใจไม่ดีสุขภาพกายไม่ดีก็ทำอะไรไม่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นความสุขเรื่องของสุขภาพกายใจที่แข็งแรงเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นรากฐานของพีระมิดนั่นเองนะครับถัดมาครับ ขั้นที่2ของพีระมิดทุกคนนะมันคือความสุขแบบออกซิโทซินนะครับเจ้าสารเคมีตัวนี้ชื่อว่าออกซิโทซินออกซิโทซินเป็นสารเคมีที่จะหลั่งออกมาเนาะเมื่อเรารู้สึกว่าเราได้รับความรักหรือว่ามีความผูกพันกันนะครับการได้สัมผัสกับคนที่เรารักได้กอดกันนะได้พูดคุยหรือว่าแม้กระทั่งการได้ลูบเจ้าพวกสัตว์เลี้ยงหมาแมวต่างๆของพวกเราเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราได้มีสารออกซิโทซินตัวนี้หลั่งออกมาเยอะมากนะครับซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความสบายใจเนาะความเป็นส่วนหนึ่งกับคนรอบตัวอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็เป็นความสุขในระดับที่2นะครับที่ สำคัญรองลงมาจากการที่เรามีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนั่นเอง นะครับนี่คือระดับที่2ถัดมาครับลำดับสุดท้ายเนาะด้านบนสุดของพีระมิดนะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกเวลาเราดูเหมือนภาพพีระมิดใช่ไหมทุกคนด้านบนสุดของพีระมิดเนี่ยยอดของมันเนี่ยมันก็มีพื้นที่ไม่มากหรอกเป็นแหลมๆเล็กๆเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่ถูกไหมครับซึ่งไอ้ความสุขตัวนี้ครับจริงๆแล้วมันคือความสุขแบบโดพามีนทุกคนโดพามีนจะเป็นสารที่หลั่งออกมาเวลาเรา รู้สึกถึงการประสบความสำเร็จ ความก้าวหน้าในชีวิตการมีทรัพย์สินเงินทองความร่ำรวยหรือว่าการที่เราทำตามเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งได้ประสบความสำเร็จนะครับนี่คือความสุขแบบโดพามีนนะทีนี้ตอนนี้ทุกคนเข้าใจภาพรวมของมันแล้วว่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสารเคมีที่สำคัญนะครับกับประเภทของความสุขที่สำคัญเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน3ระดับเนาะที่ recap อีกครั้งหนึ่งนะครับฐานสำคัญที่สุดเลยคือความสุขด้านสุขภาพกายใจที่แข็งแรงหรือว่าความสุขแบบเซโรโทนินนะครับอันดับ2นะรองลงมาคือความสุขที่มาจากความรักความผูกพันการมี ความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวกับคนรอบตัวของเรานะครับหรือว่าความสุขแบบออกซิโทซินและสุดท้ายนะครับสำคัญรองลงมาสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความสุขจากความสำเร็จนั่นเองนะครับหรือว่าความสุขแบบโดพามีนนะทีนี้นี่คือ3ระดับของความสุขนะครับนี่เราจะมาคุยกันต่อครับว่าแล้วคุณสมบัติของ ความสุขเนี่ยนะมันมีอะไรบ้างที่จะทำให้พวกเราถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยเราอาจจะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ในทุกๆวันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวสิ่งที่เธมจะเอามาเล่าให้ฟังนี้นะครับก็มาจากบทที่3ของหนังสือนะทุกคนชื่อว่าคุณสมบัติ4ประการของความสุขนะครับซึ่งเธมก็จะอ่านให้ฟังด้วยแล้วก็เสริมแนวคิดของตัวเองหรือว่าเสริมประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยจากสิ่งต่างๆเนี่ยเข้าไปด้วยเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ความสุขมีคุณสมบัติที่คุณคาดไม่ถึง ถ้าไม่รู้จักหน้าตาของความสุขเนาะคุณคงไม่มีทางได้มันมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมได้เล่าไปตอนแรกเนาะผมก็ได้สรุปให้ฟังแล้วแหละว่าความสุขทั้ง3แบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เราจะมาคุยกันต่อว่าคุณสมบัติของความสุขบางทีซึ่งเราแบบลืมไปอะหรือเราไม่เข้าใจเรานึกไม่ถึงเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4อย่างครับอย่างที่1เลยเขาบอกว่าความสุขนะครับมีอยู่แล้วตอนนี้ขณะนี้ทุกคน ความสุขแบบเซโรโทนินนะครับกับออกซิโตซินเนี่ยนะคือความรู้สึกเป็นสุขในตอนนั้นๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นความสุขแบบ B เนาะ BE ก็คือเป็นนะ BE ก็เป็นนะครับเป็นอยู่มีอยู่อะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งตะกี้ที่เธมได้เล่าไปใช่ไหมครับว่าเซโรโทนินคืออะไรฮะคือการมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงใช่ไหมครับออกซิโตซินคืออะไรก็คือการได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวกับคนรอบตัวรู้สึกซาบซึ้งต่อเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขแบบ B เนี่ยนะจริงๆแล้วมันก็คือการที่เรา มีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วจากสิ่งรอบตัวได้เลยนะครับเช่นอะไรเช่นการออกไปเดินเล่นตอนเช้าแล้วรู้สึกว่าโหสดชื่นจังเลย นะนี่คือความสุขแบบเซโรโทนินนะครับซึ่งอาจดูเป็นเรื่องปกตินะจนบางทีเรามองข้ามไปนะครับหรือว่าการที่เราตื่นมาตอนเช้าแล้วมีแฟนของเราเนี่ยภรรยาเนี่ยนะทำอาหารเช้าให้กินนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันเป็นเรื่องที่มีความสุขมากเลยเนาะนะครับอันนี้คือความสุขแบบออกซิโตซินนั่นเองนะแต่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับกลับคิดว่าเรื่องเหล่านี้ครับมันเป็นเรื่องปกติอะที่มันต้องมีอยู่แล้วอะต้องทำอยู่แล้วครับเขาเลยไม่ได้รู้สึกถึงความซาบซึ้งใจอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่พวกเราเนี่ยอาจจะมีแบบมีความสุขแบบเซโรโทนินแล้วก็ออกซิโทซินเนี่ยนะหรือว่าไอ้ความสุขแบบ B เนี่ยนะครับที่เรียกรวมๆกันเนี่ยอยู่ในมือของพวกเราอยู่แล้วอะแต่พวกเราเนี่ยกลับมองข้ามมันไปครับดังนั้นครับการรับรู้ถึงความสุขแบบ B เนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเราต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรักษาให้มัน คงอยู่นะครับไม่หายไปไหนนะแต่ว่าจริงๆมันก็ การที่จะรักษาเรื่องพวกนี้ไว้นะมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับถ้าเราไม่รู้สึกถึงมันซะก่อนทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าที่หลายคนจะรู้ว่าตัวเองมีความสุขแบบ B อยู่เนี่ยนะครับก็ต่อเมื่อเราสูญเสียมันไปแล้วนั่นเอง เหมือนเวลาเราไม่สบายเราถึงเห็นคุณค่าของ ความสำคัญของสุขภาพที่ดีทุกคนซึ่งจริงๆแล้วเรามีสุขภาพที่ดีอยู่ในทุกวันเนี่ยเราน่าจะซาบซึ้งใจกับมันได้หรือเปล่าการที่เราได้ออกไปเดินเล่นในสวนมีเวลาไป ดูได้ยินเสียงนกร้องอะไรเงี้ยนะครับคือมันเป็นเรื่องที่มันดีๆในชีวิตง่ายๆมากเลยอะแต่เราแค่แบบไม่นึกถึงมันเราลืมมันไปเลยนะครับซึ่งเนี่ยคือความสุขแบบ B ที่คุณต้องเรียกมันกลับมาให้ได้นะครับในทางกลับกันนะเดี๋ยวจะพาไปความสุขแบบสุดท้ายแล้วเนาะเรื่องของความสุขแบบโดพามีนใช่ไหมครับซึ่งเป็นความสุขที่เป็นผลลัพธ์จาก ความสำเร็จเนาะการกระทำต่างๆนะครับจริงๆถ้าเรียกความสุขประเภทนี้ก็คือเป็นความสุขประเภทดูเนาะคือคุณต้องทำอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้ได้มันมานะครับยิ่งทำมากยิ่งได้ความสุขแบบโดพามีนมากนะครับ แบบสมน้ำสมเนื้อกันเนาะเช่นหลายคนบอกว่า ทำงานโหหามรุ่งหามค่ำเลยนะแต่ว่างานประสบความสำเร็จด้วยนะครับได้ผลดีด้วยอันเนี้ยคุณจะรู้สึกดีใจมากเลยนะฮะถึงแม้ว่าคุณจะเหนื่อยมากๆเลยนะแล้วก็มีโดพามีนหลั่งออกมาทำให้คุณมีความสุขกับมันนะครับเนี่ยคือความสุขแบบโดพามีนนั่นเองนะครับ นี่คือคุณสมบัติประการที่1ถัดมาครับประการที่2ทุกคน ความสุขไม่ใช่ผลลัพธ์นะครับแต่เป็น กระบวนการครับ คนส่วนใหญ่นะครับมองว่าความสุขเนี่ยคือผลลัพธ์นะครับเลยบอกว่าถ้าเราทุ่มเททำงานแล้วจะมีความสุขนะหรือว่าถ้าเราพยายามทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะได้ reward ได้รางวัลมานะครับแล้วก็จะได้ความสุขมาเอง คือถ้าเราพูดตามหลักทฤษฎีทางประสาทวิทยาเนี่ยแล้วนะครับจริงๆแล้ว น่าเสียดายนะที่จะต้องบอกว่าความคิดที่พวกเราอาจจะเคยเข้าใจว่าความสุขเป็นผลลัพธ์เนี่ย มันไม่ถูกต้องนะครับเนื่องจากระหว่างที่สารแห่งความสุขทั้ง3ชนิดเนี่ยอย่างเซโรโทนินออกซิโตซินหรือว่าโดพามีนเนี่ยหลั่งออกมาในแต่ละวันนะครับเราจะมีภาวะที่เรียกว่าความสุขเนี่ยปรากฏอยู่ด้วยนะทุกคนคือทุกครั้งที่สารเคมีมันหลั่งออกมามันมีความสุขอยู่ด้วยอยู่เสมอนะครับซึ่งเวลาเราบรรลุเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเช่นคุณอาจจะได้เงินก้อนโตนะหรือว่าชนะการแข่งขันนะครับณจุดนั้นนะที่คุณรู้สึกเนี่ยโดพามีนจะหลั่งออกมาจำนวนมากเลยนะครับเพราะถือว่าเราได้รับความสุขอันยิ่งใหญ่ นะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ความสุขที่ยืนยาวครับทุกคนแล้วก็สามารถจืดจางหายไปได้ภายในพริบตาเลยทีเดียว ความสุขนะครับจริงๆแล้วคือสภาวะนะที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับวินาทีนี้เนาะเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าความสุขเนี่ยเป็นกระบวนการทุกคนไม่ใช่จุดหมายหรือว่าผลลัพธ์นะครับเพราะฉะนั้นความสุขที่มีอยู่ในขณะนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วทำยังไงล่ะให้เราสามารถรู้สึกว่าฉันมีความสุขในขณะนี้ตรงนี้ได้ นะครับก็ง่ายๆเลยครับคือคุณต้องพยายามซอยเป้าหมายของคุณนะให้ออกมาเป็นบันไดขั้นเล็กๆเสมอคุณต้องมีเป้าหมายเล็กๆให้กับตัวเองเสมอนะครับมันน่าจะดีกว่าไหมครับถ้าเรารู้สึกเดินขึ้นบันไดทุกขั้นนะไปยังเป้าหมายของเราแล้วเรามีความสุขได้ทุกขั้นมีบันได100ขั้นก็มีความสุขเล็กๆถึง100ครั้งอย่างเงี้ย นะครับดีกว่าที่จะไปมีความสุขทีเดียวที่ถึงบันไดขั้นที่100นะครับเป็นต้นเนาะ เพราะฉะนั้นความสุขไม่ได้อยู่ในอนาคตนะครับ แต่ว่าความสุขอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ถัดมาครับคุณสมบัติข้อที่3ทุกคน ความสุขที่ยั่งยืนกับความสุขที่ไม่ยั่งยืน คือคุณต้องเข้าใจว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่นะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าถ้าเป็นคนรวยแล้วจะมีความสุขนะ ก็เลยหักโหมทำงานจนไม่สนใจสุขภาพกันนะครับ ซึ่งเกิดจากความเชื่อผิดๆที่ว่าถ้าขยันทำงานจนได้เงินมามากๆแล้วเนี่ยจะมีความสุขนะครับ สรุปแล้วความคิดที่ว่าถ้าเป็นคนรวยแล้วจะมีความสุขเนี่ยมันจริงหรือเปล่าทุกคน จริงๆมันมีข้อสรุปอยู่เหมือนกันนะครับว่า เมื่อถึงคุณเติบโตไปถึงจุดจุดหนึ่งเนาะมีรายได้ถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยความสุขของคุณจะเพิ่มขึ้นจริงๆนะคือพอคุณมีรายได้เช่นแบบถึงคือผลวิจัยเขาบอกว่าประมาณสัก 60,000 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ เมื่อคุณมีรายได้ขนาดเนี้ยต่อปีเนี่ยนะฮะ ความสุขคุณจะโอ้โหเพิ่มสูงขึ้นเยอะมากเลยนะครับแต่พอจาก 60,000 นะไปจน 80,000 ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ 60,000 ขึ้นไปอะนะพูดง่ายๆ ความสุขคุณจะไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบมีนัยสำคัญเลยแทบจะเกิดเป็นเส้นตรงด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับของความสุขเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงละนะเวลาเรามีความ รายได้เพิ่มขึ้นมากสูงๆขึ้นไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเอาจริงมันคือมันเกินความการตอบโจทย์พื้นฐานที่สำคัญในชีวิตอะนะครับเนี่ยคือผลวิจัยที่เขาพบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอบคำถามที่ว่าถ้าเป็นคนรวยแล้วจะมีความสุขจริงเหรอนะก็คงบอกเลยว่าถ้ามีเงินทองถึงระดับหนึ่งนะครับยิ่งมีเงินก็จะยิ่งมีความสุขแหละแต่ว่าถ้ามีเงินมากขึ้นถึงอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับแม้จะมีเงินเยอะกว่าเดิมความสุขก็กลับไม่ค่อยเพิ่มตามเท่าไหร่เลยนะครับนี่คือ การตอบคำถามของเขานะครับซึ่ง นอกจากนี้นะครับในการสำรวจคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาก็จะพบว่าช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุขเนี่ย มันจะอยู่แค่ประมาณ2เดือนเท่านั้นเอง นะซึ่งตามที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า โดพามีนนะครับมันจะเป็นสารเคมีในสมองที่ จะได้มาเมื่อประสบความสำเร็จใช่ไหมครับแล้วก็จริงๆแล้วมันจะเป็นสารประเภทที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากได้อีกอ่ะพอได้แล้วก็อยากจะได้อีกนะ ประสบความสำเร็จแล้วก็อยากประสบความสำเร็จอีกอย่างเงี้ยคือมันจะขออีกขออีกขออีกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะครับแต่พอผ่านไปสักพักเนี่ยความสุขก็จะลดลงเราก็จะรู้สึกว่าฉันอยากได้อีกอ่ะอยากได้เงินเพิ่มอีกนี่คือลักษณะความสุขแบบโดพามีนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าจะได้รับสิ่งกระตุ้นเดียวกันนะครับหรือต่อไปจะได้รับสิ่งกระตุ้นไอ้ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับโดพามีนก็จะไม่หลั่งออกมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้จะคว้าความสุขแบบโดพามีนมาได้แต่ว่า มันก็จะไม่ยั่งยืนนั่นเองนะครับเนื่องจากมันต้องการแบบขออีกขออีกเอาเพิ่มขึ้นกว่านี้อีกไปเรื่อยๆนั่นเองนี่คือความสุขที่มันไม่ยั่งยืนนะทุกคนทีนี้เราจะมาคุยกันว่าแล้วความสุขแบบไหนล่ะที่มันเป็นความสุขที่ยั่งยืนมันมีจริงๆเหรอความสุขแบบนี้นะครับจริงๆก็ เขาใช้คำว่าความสุขที่ไม่มีวันจางหายตลอดไปนะครับ คือความสุขแบบตะกี้เราพูดถึงความสุขแบบเงินทองใช่ไหมจากโดพามีนนะครับ เป็นความสุขที่ไม่ได้ยั่งยืนเนาะเมื่อได้มานะครับทำสำเร็จแล้วคุณค่าก็จะลดลงแบบทันทีเนาะแล้วก็จะมีความสุขที่ ค่อยๆไม่ค่อยรู้สึกถึงมันมากขึ้นเท่าไหร่นะเพราะว่าเราต้องการมันมากขึ้นเรื่อยๆนะไอ้การประสบความสำเร็จเหล่านั้นนะครับทีนี้ความสุขแบบที่มียั่งยืนเนี่ยนะไม่หายไปไหนเนี่ยมันคือความสุขประเภทแบบเซโรโทนินหรือว่าออกซิโตซินที่เธมได้พูดไปตอนแรกนะครับคือการมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง นะหรือว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวกับคนรอบตัวเหล่านี้ครับความสุขแบบ B เนี่ยนะคือความสุขที่จางหายไปได้ยาก นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเกิดขึ้นได้บ่อยนะแล้วก็เกิดจากเรื่องธรรมดาธรรมดาทั่วไปในชีวิตของเรานั่นเองนะครับอย่างที่บอกแค่คุณเดินไปข้างนอกตอนเช้าเนี่ยนะแล้วรู้สึกว่าท้องฟ้ามันโอ้โหแจ่มใสจังสบายใจจังแค่คุณรู้สึกถึงเรื่องพวกนี้ได้คุณก็มีความสุขแบบ เซโรโทนินหลั่งออกมาแล้วนะครับหรือว่าแค่คุณได้เดินออกไปเจอกับแสงแดดอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าโอ้วันนี้อากาศดีจังเลยเนี่ยคุณก็รู้สึกว่า มันมีความสุขแล้วอะนะครับหรือแค่การที่คุณได้กอดลูกคุณได้ พาครอบครัวไปกินข้าวหรือว่าการได้อะไรล่ะอยู่กับครอบครัวทุกวันอย่างเงี้ยนะแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสุขแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความสุขแบบ เรื่องพวกนี้นะครับถ้าเราตระหนักรู้ถึงมันได้เนี่ยนะมันจะเป็นความสุขที่เราจะเจอมันได้ง่ายมากเลยแล้วก็มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะทุกคนนะเพราะว่า เป็นความสุขที่แทมว่า มันมีอยู่ในชีวิตของเรา มันเป็นความสุขแบบที่ B อะเนาะ BE คือมีอยู่เป็นอยู่นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับความสุขแบบเซโรโทนินกับออกซิโตซินเนี่ยจะไม่ลดลงไปง่ายๆนะครับขณะที่ความสุขแบบโดพามีนเนี่ยจะหายไปได้ง่ายในพริบตานะครับสิ่งนี้คือข้อเท็จจริงที่สำคัญของความสุขนะครับซึ่งเป็นหัวใจของหนังสือเล่มนี้ที่คุณชิออนคาบาซาวะเขาได้พยายามจะนำเสนอออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่อยากจะแนะนำทุกคนคือทำให้ความสุขแบบเซโรโทนินแล้วก็ออกซิโตซินเนี่ยให้มั่นคงครับเพราะมันคือพื้นฐานของความสุขทั้งหมดที่คุณมีในชีวิตแล้วก็มีได้ตลอดชีวิตของคุณเลยนะครับนี่คือคุณสมบัติข้อที่3นะครับแล้วก็ถัดมาครับข้อที่4ทุกคนเขาบอกว่า คุณจะครอบครองความสุขทั้งหมดได้นะครับด้วยหลักคิดการเพิ่มทวีคูณความสุข คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วตะกี้ที่ได้พูดไปใช่ไหมครับว่าความสุขมันมีสารเคมีอยู่3ประเภทแล้วกันที่เขาแบ่งให้เห็นหลักๆเนาะแต่จริงๆต้องบอกว่าคือเวลาเรามีความสุขเนี่ยมันมีความสารเคมีหลายประเภทหลั่งออกมาพร้อมกันนะครับแต่เขาแค่แบ่งให้มันเห็นชัดเจนว่าตัวไหนเป็นพระเอกในแต่ละเรื่องแล้วกันเนาะทีนี้ มันมีเคล็ดลับอยู่นะครับที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถมีความสุขแบบโอ้โห ได้แบบมากๆเลยอะนะเคล็ดลับก็คือครับนอกจาก เวลาคุณประสบความสำเร็จในเรื่องของ การได้เช่นทางการงานการเงินอย่างนี้เนาะได้ความสุขแบบโดพามีนออกมานะครับไอ้ความสุขแบบนี้มันมีความสุขมากเลยนะโดพามีนเนี่ยนะแต่ว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกใช่ไหมครับว่ามันจะไม่ยั่งยืนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับคือ นอกจากเวลาคุณรู้สึกมี หลั่งโดพามีนออกมาแล้วเนี่ยคุณต้องทำให้มีออกซิโตซินหลั่งออกมาในปริมาณมากด้วย นะครับซึ่งมันมีแนวคิดแบบนี้คือว่าเวลา ออกซิโตซินเนี่ยนะครับมันจะหลั่งออกมาเวลาคุณรู้สึกซาบซึ้งใจนะครับหรือว่ารู้สึกมีคุณค่าได้รับคุณค่าอะไรบางอย่างใช่ไหมครับเช่นเวลาคุณได้เงินมาเนี่ยแล้วคุณรู้สึกซาบซึ้งกับมันนะรู้สึกถึงคุณค่าของมันมากๆเนี่ยนะเท่านี้ โดพามีนกับออกซิโตซินก็จะ double ออกมาเลยนะครับมันก็จะทำให้คุณได้สารเคมี2อย่างเนี่ยเข้ามา กลายเป็นว่าความสุขที่คุณได้รับก็จะคูณ2นะครับแล้วก็ยังรู้สึกได้มีระยะเวลาที่นานมากขึ้นด้วยเพราะว่าคุณมีออกซิโตซินมีความซาบซึ้งใจรู้สึกถึงความมีคุณค่าตัวเนี้ยเข้ามาเสริมด้วยนั่นเองนะครับซึ่งไอการที่ทำให้รู้สึกมีคุณค่าหรือซาบซึ้งใจเนี่ยมันก็ทำได้โดยการรู้สึกขอบคุณมันเนาะในทุกๆวันในเรื่องเล็กๆพวกเนี้ยใช่ไหมครับเมื่อคุณได้ ความสำเร็จที่เล็กๆตลอดเวลานะครับได้รู้สึกกลับมานั่งคุยกับตัวเองแล้วก็ขอบคุณมันเนี่ยคุณก็จะทำให้มีทั้งโดพามีนใช่ไหมมีทั้งออกซิโตซินออกมาพร้อมกันทุกๆวันได้เหมือนกันนี่คือเคล็ดลับนะครับหรือว่าคุณสมบัติของการเพิ่มทวีคูณความสุขนั่นเองเนาะนี่คือแนวคิดทั้ง4ข้อนะครับที่จะทำให้ พวกเราได้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็มีความสุขได้ง่ายๆกันมากขึ้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย สรุปหนังสือเล่มนี้แล้วกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ดีมากๆเล่มหนึ่งเลยนะทำให้พวกเราได้เข้าใจความสุขในชีวิตของเราเองนะครับได้เข้าใจแนวคิดของเรื่องของสารเคมีต่างๆนะของความสุขเนี่ยซึ่งบางทีพวกเราอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่ามันคืออะไรนะวันนี้ก็ได้เข้าใจมันมากขึ้นแล้วก็เมื่อเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ครับแน่นอนครับว่าเราสามารถปรับชีวิตของเราเนี่ยให้มันสามารถ มีความสุขได้มากขึ้นตามไปด้วยในทุกๆวันนั่นเองนะครับแค่เอาหลักคิดสำคัญที่เธมได้เล่าไปเนี่ยนะทั้งการเข้าใจความสุข3ประเภทนะครับแล้วก็คุณสมบัติของความสุขเป็นอย่างไรเนี่ยนะแค่คุณเข้าใจเรื่องนี้นะครับก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้แล้วนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแนวคิดที่จะบอกว่าแล้ว มี how to อย่างไรล่ะที่จะทำให้คุณเอาแนวคิดเนี่ยนะครับไปลงมือใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหนังสือชื่อว่าสู่จุดสูงสุดของชีวิตด้วยพีระมิด3สุขนะครับเขียนโดยคุณชิอนคาบาสวะนะครับหนังสือจากสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to นั่นเองนะครับก็ลองไปหากันได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้ที่เธมจะมาเล่าให้ฟังนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะแล้วก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกด ไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ที่จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับวันนี้ก็น่าจะไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับก็ก่อนจะจากกันไปฝากเหมือนเดิมนะครับหนังสือรื้อสร้างต่างโต REINVENT นะครับของเธมเหมือนกันเนาะหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับสวัสดีครับ